ร่วมเผยแผ่ธรรมะโดย My Vacation ท่องโลกท่องธรรมสุขสบายกับ My Vacation
ถามว่าไปรักษาศีลอุโบสถควรจะรับประทานอาหารกี่มื้อ ตอบว่าในวินัย ให้รับประทานอาหารได้เช้าถึงเที่ยงเหมือนพระเหมือนสามเณรคือผู้รักษาศีลอุโบสถก็คือศีลแปด ซึ่งไปอยู่ประจำที่การอยู่ประจำนั้นแหละเรียกว่าอุโปสถะหรืออุโบสถรับประทานอาหารเช้ารับประทานอาหารกลางวัน ก็ไม่น่าจะผิดอะไรคือไม่ได้เป็นการหย่อนไม่ได้เป็นการเคร่งเป็นการปฏิบัติพอดีพอดี บางคนบางท่านจะทานมื้อเดียวอันนี้ก็ต้องดูสุขภาพด้วยว่าสุขภาพรับไหวไหมจะมีความอ่อนเพลียไหม อย่างนี้เป็นต้น อีกประการหนึ่งการรักษาศีลอุโบสถนั้น นิยมไปรักษาที่วัดวัดใดวัดหนึ่ง ไปเช้ามืดแล้วก็อยู่วันหนึ่งคืนหนึ่ง วันรุ่งขึ้นก็กลับบ้านแต่มีบางท่านที่สุขภาพไม่อำนวย ก็สามารถที่จะถือศีลอุโบสถนั้นได้ที่บ้านของตนเองห้องนอนก็ห้องนอนของตนเองไม่ต้องไปลากฟูกลากหมอนลากอะไรออกก็นอนตามปกตินั่นแหละเพียงแต่ว่าตั้งใจในภาคเช้าเช้าตื่นมาชำระร่างกายให้สะอาดอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันแต่งกายที่สบายๆแบบอยู่บ้าน มีห้องพระก็เข้าห้องพระไม่มีห้องพระก็นั่งณจุดใดจุดหนึ่งน้อมตั้งจิตอธิษฐานถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ตั้งใจว่าวันนี้เป็นวันพระเป็นวันธรรมัสวนะเป็นวันอุโบสถ ข้าพเจ้าขอน้อมถึงคุณแห่งพระรัตนตรัยขอสมาทานศีลแปดที่จะรักษาที่จะประพฤติแล้วก็ไม่ล่วงละเมิด อย่างอื่นท่านก็ยังสามารถที่จะทำงานได้ที่ไม่ไปเบียดเบียนชีวิตของสัตว์อื่น ก็ยังสามารถที่จะ ทำงานบ้านได้จะ ถูบ้านกวาดบ้านซักเสื้อซักผ้าอะไรนี่ก็ ยังสามารถที่จะทำได้แล้วก็จัดเวลาที่วันรักษาอุโบสถศีลที่บ้านนี้นั่งสมาธิ เพื่อให้ร่างกายได้มีความผ่อนคลายจิตใจสงบเยือกเย็นสวดมนต์ตามหนังสือที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำมา หากว่าทำได้อย่างนี้ ศีลอุโบสถนั้นก็จะมีคุณค่ามีพลังเพิ่มขึ้น หากว่าทำได้ทุกวันพระเดือนหนึ่งก็ได้รักษา4ครั้ง ปีหนึ่งก็ได้52ครั้ง ก็นับว่าไม่น้อยเลย เป็นการสั่งสมบุญที่มีผลมาก มีพลังมาก ในครั้งพุทธกาลมีชายผู้หนึ่งได้รักษาศีลอุโบสถเพียงครึ่งเดียว หมายความว่ารักษาตอนเย็น พอตกกลางคืนก็เสียชีวิต เพราะว่าไม่รับประทานอาหารมื้อค่ำนั้นทำให้ร่างกายทนไม่ไหว เมื่อสิ้นชีวิตลงได้ไปเกิดเป็นเทพดา ด้วยอานุภาพแห่งการรักษาศีลอุโบสถนั้น ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสอานิสงส์ไว้มากมาย ขอให้ท่านผู้รักษาผู้ปฏิบัติให้มีความเชื่อมั่นที่ถูกต้องอย่าหวั่นไหว พระพุทธศาสนานั้นทนต่อการเวลาทนต่อการพิสูจน์ ขอให้ท่านทั้งหลายได้ศึกษาและพิสูจน์ จะพบความสำเร็จเป็นขั้นเป็นตอนยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอเจริญพร
ร่วมเผยแผ่ธรรมะโดย สยาม 397